แคลเซียมอ่ะเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเด็กก็จำเป็นต้องกิน โดยเฉพาะคนที่เป็นเด็กต้องกิน ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุคนท้อง ลูกอ่ะจะดึงสารอาหารจากร่างกายไปแล้วสังเกตป่ะคนท้องอ่ะมักจะผมร่วง ผิวแห้ง ผิวเสียเพราะจริงๆทั้งหมดทั้งมวลก็คือร่างกายขาดแคลเซียมแคลเซียมนี่คือต้องรู้เลยนะว่าร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ จะได้รับจากการกินอาหารเท่านั้นแนะนำตัวนี้เลย Auswelllife เด็กๆ ส่วนใหญ่อะจะแพ้นมวัว จะแพ้ยีสต์แพ้กลูเตน แต่ตัวเนี้ยเขาแยกแลคโตสแล้วก็แยกโปรตีน ให้เหลือเฉพาะแคลเซียม ไม่มีกลูเตน ไม่มียีสต์ไม่มีโลหะหนักที่จะทำให้เกิดการแพ้และก็ไม่มีน้ำตาล กินง่ายมากมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็น softgel แล้วรสชาติมันก็จะเป็นรสส้มๆ ก็คือเคี้ยวๆ กินแล้วมันเหมือนทานขนมอ่ะยังมีตัวของวิตามิน D3 เสริมภูมิในร่างกาย อร่อยมาก คือถ้าเป็นเด็กอย่างน้องนิรินตอนนี้น้องนิรินทาน 2 เม็ดแต่ถ้าเป็นหนิงเนี่ยหนิงจะทาน 4 เม็ดทานได้ต่อเนื่องระยะยาวปลอดภัย เกรดในเรื่องของการผลิตเกรดเทียบเท่ากับการผลิตยา ได้อย.ทั้งเมืองไทยและออสเตรเลียและมีฮาลาลด้วย ถ้าลูกใครรู้สึกว่ากินอาหารยาก ตัวเล็กไม่สูง แนะนำเลยอันนี้คือดีมากๆ